สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fourthernize Cooking วันนี้มาต่อกับซีรีส์ทำอาหารตามรอยดาบพิฆาตอสูรนะครับ โดยวันนี้เป็นคิวของเสาหลักวายุ ชินาซึงาวะซาเนมิครับ ของโปรดของซาเนมิไม่ใช่อาหาร แต่ว่าเป็นขนมญี่ปุ่นชนิดหนึ่ง มีชื่อว่าขนมโอฮางิครับ โดยขนมชนิดนี้มีลักษณะก็คือ ไม่ใช่แป้งห่อถั่ว แต่เป็นถั่วห่อแป้ง ตัวแป้งด้านในก็ไม่ใช่แป้งเนื้อละเอียดแบบขนมไดฟูกุนะครับ แต่เป็นแป้งที่เกิดจากการตำข้าวเหนียวพอหยาบ เพื่อให้ยังคงมีสัมผัสของความเป็นเม็ดข้าวเหลืออยู่นะครับ ออกตัวก่อนว่าตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยทำขนมหวานมาก่อนเลย จะถือว่าทำไม่เป็นก็ได้ครับ ที่สำคัญวัตถุดิบหลักอย่างข้าวเหนียวญี่ปุ่น ผมก็ลืมไปว่าซื้อออนไลน์ได้ ก็เลยพยายามหาวิธีใช้แป้งข้าวเหนียวผสมกับข้าวสวยแทน และยังมานึกสนุกเปลี่ยนข้าวญี่ปุ่นมาเป็นข้าวหอมมะลิอีก ภารกิจท้าทายตนเองครั้งนี้จะสำเร็จไหม มาลองติดตามกันเลยครับอ้ออีกอย่างหนึ่งเพราะว่านี่เป็นวิดีโอที่ผมฝึกทำขนมเป็นครั้งแรก ผมจะไม่บอกสัดส่วนนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ถั่วแดง ล้างให้สะอาด แช่น้ำค้างคืนเอาไว้ ข้าวสวย ครั้งนี้ผมนึกสนุกเปลี่ยนจากข้าวญี่ปุ่นมาเป็นข้าวหอมมะลิแทนนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆมีข้าวเหนียวญี่ปุ่นเอามาใช้แทนได้เลยครับ หุงให้แฉะนิดหน่อยแล้วตำหยาบๆ ใส่น้ำตาลเล็กน้อย ก็ใช้เป็นไส้ขนมได้แล้วครับ แต่สำหรับผมที่ใช้ข้าวสวยธรรมดา ต้องผสมแป้งข้าวเหนียวลงไปด้วย เกลือ น้ำตาล น้ำผึ้งครับ ขั้นแรกผมจะทำแป้งที่คล้ายๆแป้งไดฟูกุก่อนนะครับ เทแป้งลงไปในชามผสมแล้วก็ใส่น้ำลงไป นวดจนกระทั่งได้แป้งโดที่นิ่มๆออกมา ใช้แรปซีลเอาไว้ เหลือช่องเอาไว้เล็กน้อย จากนั้นเข้าไมโครเวฟ3นาทีครับ พอ3นาทีเสร็จเรียบร้อย ก็เอามานวดนิดหน่อย แล้วต่ออีก1นาทีครับ เอาล่ะดูท่าจะเละแล้วล่ะครับ ว่าจะทำแป้งโมจิแต่ดันได้แป้งต๊อกออกมาแข็งเป็นหินเลยครับ ตรงนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ วิดีโอมันตัดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เลยเสร็จออกมาเป็นอย่างนี้แล้ว แต่ก็ดีแล้วล่ะครับ เพราะว่าแป้งมันแข็งมาก จนกระทั่งใช้ช้อนนวดไม่ได้ ผมต้องใช้มือลงไปนวด แล้วก็ขยี้ข้าวให้เป็นเนื้อเดียวกับแป้ง มันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่หรอกครับ จากนั้นก็ปั้นเป็นลูกกลมๆ ตามสูตรบอกว่าให้เล็กกว่าลูกปิงปองเล็กน้อยนะครับ แต่ของผมแป้งมันแน่นเหนียวมาก นี่กลมสุดเท่าที่จะทำได้แล้วล่ะครับ ต่อไปเรามาทำถั่วแดงกวนกันนะครับ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอันโกะครับ จริงๆก็คงมีวิธีต้มที่ถูกต้องเลยนะครับ แต่ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันง่ายๆก็เลยต้มไปเลย ตอนหลังก็งานเข้าพอสมควรครับ โดยผมต้มสลับไฟเรื่อยๆไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ คอยใช้ช้อนคนไปเรื่อยๆเพราะว่ากลัวติดก้นหม้อ พอน้ำลดลงผมก็เติมน้ำลงไปเพิ่ม เพราะว่ากลัวว่าถั่วยังไม่สุกดี แล้วพอเห็นว่าถั่วไม่แตกตัวสักที ผมก็เลยใช้ช้อนกดให้แตกเละไปกับน้ำเลยครับ ทีนี้แหละครับงานเข้าเลย พอน้ำเดือดอีกทีนึงกระเด็นกระจุยกระจายเลยครับ ผมก็เลยต้องใช้ช้อนคอยคนไม่ให้มันกระเด็นมากเกินไป ไม่งั้นกล้องมือถือผมคงได้เป็นไส้ขนมโอฮางิแทนแน่นอนครับ พอเริ่มงวดได้ที่แล้ว ผมก็เติมน้ำผึ้งลงไป2ช้อนใหญ่ เกลือหยิบมือนึง และที่เหลือเติมน้ำตาลเพื่อให้ความหวานที่ต้องการครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะให้งวดกว่านี้ แต่เคยได้ยินว่าถั่วแดงกวน พอเย็นตัวลงแล้วก็จะเซ็ตตัวแข็งกว่าเดิม ผมก็เลยไม่กล้าทำแข็งมากครับ เอาประมาณนี้แหละ หลังจากแช่ตู้เย็นไว้ให้มันเซ็ตตัว ผมก็ว่ามันยังเหลวเกินไปอยู่ดีนะครับ แต่คงไม่แก้แล้วล่ะ ขนมมี 8 ชิ้น ผมจะแบ่งให้มันเป็น 8 ส่วนเท่าๆกันก่อน แล้วค่อยๆวางแต่ละส่วนลงบนมือ แผ่ให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ใส่ก้อนแป้งที่เป็นไส้เข้าไป จากนั้นก็ห่อได้เลยครับ ซึ่งแน่นอนครับ ห่อยากมากๆ เพราะว่ามันเหลวเกินไปหน่อยนึง สภาพมันก็เลยไม่ค่อยน่าดูอย่างที่เห็นนี่แหละครับ แต่ถ้าหากว่าไม่อยากเลอะมือ ก็ใช้ถุงพลาสติกวางบนมือ แล้วใช้ถุงพลาสติกห่อเอาก็ได้นะครับ สภาพออกมาก็เหมือนขนมโอฮางิดีเหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด แต่ว่าตัดยากมากเลยครับ เพราะว่าก้อนแป้งมันแข็งเกินไปนิดหน่อย หลังจากนั้นผมก็วางมันทิ้งเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่กล้ากิน เอาจริงๆ พอมาคิดดูอีกครั้งรสชาติก็ไม่ได้แย่หรอกนะครับ แต่อาจเป็นเพราะว่าไส้ข้างในมันมีข้าวหอมมะลิใส่อยู่ พอกลิ่นข้าวหอมมะลิอยู่ในขนมญี่ปุ่นก็เลยไม่ค่อยชินในตอนแรกๆ อีกทั้งน้ำผึ้งที่ใส่ลงไป ผมใส่เยอะเกินไปหน่อย กลิ่นของน้ำผึ้งก็เลยตีกับถั่วแดง เป็นรสชาติที่แปลกๆ กินตอนแรกๆก็เลยรู้สึกเจือนๆครับ ส่วนก้อนแป้งที่แข็งเกินไปทำให้รู้สึกเหมือนกินต๊อกเกาหลี แปะถั่วแดงยังไงอย่างนั้นเลยครับ ถ้าหากเอาเวฟร้อนๆหน่อย แป้งก็จะนุ่มลง กินได้อร่อยเหมือนกันครับ ผลของการทำขนมครั้งแรกในครั้งนี้ ผมยังให้ผ่านอยู่นะครับ ถ้าหากว่าเรียนรู้จากข้อผิดพลาดในครั้งแรก ผมมั่นใจว่าผมทำได้ดีกว่านี้แน่นอน สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ request ขออาหารจานโปรดของตัวละครอื่นๆมานะครับ ถ้าหากว่าได้เครื่องครบหรือว่าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ย ผมทำให้แน่นอน แต่อาจจะต้องรอเวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบบางอย่างก็ซื้อยากทีเดียว และสำหรับครั้งนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ